ครับขณะนี้นะครับท่าน สุรศักดิ์ พันธ์เจริญวรกุลนะครับ เรียบร้อยครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษา ขอเชิญทุกท่านนั่งลงครับ ในโอกาสนี้นะครับกระผมได้ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านได้รับชม การกล่าวต้อนรับทั้งสามภาษา
ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มี 3 โครงการได้แก่ Smart Program English
And build beautiful friendships, expanding their horizons in every aspect, making children and youth an important driving force.
เรียนท่านสุรศักดิ์ พันธ์เจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านพิษณุ พลลี ผู้ช่วยเล
15 นะครับระดับประเทศนะครับนะแบบชุดนี้นะครับนะสุดยอดนะ11นะครับขอแก้เลขนะครับผมนะขออภัยครับผมนะเกินไป4เลข
ท่าน พลตำรวจโท คำรณวิทย์ ธูปกระจ่างครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีที่เคารพครับ เจ้าหน้าที่บุคลากร ในกระทรวงศึกษาธิการ แน่นอนครับเรียนดีมีความสุขความสุข ของทุกคน ความสุขของครูนักเรียนบุคลากรทางการศึกษาผู้ที่มีเกี่ยวส่วนเกี่ยว
นะครับท่านดร.กำพลเจริญรัตน์นะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต1นะครับได้มอบของที่ระลึกนะครับเป็นสวนแย้มนะครับนักเรียนชั้นป .6/5 โรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์นะครับ
ขออนุญาตนะครับ